สวัสดีครับ วันนี้ครับมีเมนูลาบครับ ลาบปลาทูทอดครับ โอ้โหน่ากินมากๆเลยครับ มาหอมๆเลยครับ ในลาบเนี่ยครับ อาจจะมีการใส่พริกผงลงไปแล้วนะครับพริกป่นลงไปแล้ว แล้วก็จะมีการซอยพริกลูกโดดนะครับ ลงไปอีกนะรสชาติเข้มข้นมากเลยครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทานกันเลยนะครับน่ากินมากๆเลย เนี่ย ลองจำดูฮะ โอ้เนี่ยครับเนี่ย อืม อร่อยฮะ อร่อยเข้ากันนะ ลองจำดูฮะ อืม แบบ แซ่บอร่อย เนี่ย รสชาติเนี่ยจะมีความ หอมนะครับ จะหอมขึ้นนะครับ เครื่องสมุนไพรต่างๆ จะหอมขึ้นจมูกเลยฮะ อร่อยมากครับ กินคู่กับข่าลวกนะครับมะเขือ นะแก้มกันหวานเจี๊ยบครับ แบบ แซ่บ แซ่บไปเลย เนี่ย แบบ ผักนะเก็บสดๆจากสวนคุณยายนะครับ สดๆอร่อยมาก คุณยายปลูกทุกอย่าง <laughs> พริกลูกโดดนะครับ จะช่วยแก้คาวของปลาทูได้ดีมากๆนะครับ ทำให้หอมอร่อยมากยิ่งขึ้นนะ จะมีซอยพริกลงไปอย่างนี้ฮะ สแปะ โอเคนะครับ เพื่อนๆครับ อร่อยมากๆเลยครับ กับลาบปลาทูทอดครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้อัดขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ